ตำรวจนำตัวเจ้าของร้านปลาเผานะคะ ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังจากบุกเข้าไปปล้นร้านทองในห้างบิ๊กซีที่จังหวัดชลบุรีนะคะทำให้ได้ของเอ่อได้ทองไป สี่สิบ บาท เงินสดอีก หนึ่งแสน บาท แต่ว่าของกลางทั้งหมดนั้นตำรวจยึดคืนได้แล้วนะคะ โดยพันตำรวจเอกชูทเรศยิ่งยงดำรงกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเสม็ดนะคะ พร้อมตำรวจกว่า สิบ นาย ควบคุมตัวนายกันตพัฒน์วริศราสิริวรกุลอายุ สี่สิบสอง ปี เจ้าของร้านอาหารปลาเผาเวียงจันทร์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ หลังจากก่อเหตุใช้อาวุธปืน บุกเข้าไปปล้นร้านทองเยาวราชกรุงเทพสาขาบิ๊กซี ในห้างบิ๊กซีสาขาชลบุรี ได้สร้อยคอทองคำหนักรวมกว่า สี่สิบ บาท เงินสดจำนวน หนึ่งแสน บาท โดยถูกจับกุมได้หน้าร้านคาราโอเกะคาสโนวาในตำบลเสม็ดอำเภอเมืองชลบุรีค่ะ ทางด้านของนางสาวดวงพรแก้วทองผู้จัดการห้างทองเยาวราชกรุงเทพนะคะ ก็บอกว่ารู้สึกขอบคุณตำรวจนะคะ ที่สามารถจับกุมคนร้ายได้พร้อมกับตนเองก็ได้ของกลางคืนด้วยค่ะ